สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับผมของเหรียญเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับจะเป็นรุ่นเปิดโลกนะครับผมหรือว่าเต่าเปิดโลกนะครับปี 2539 นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผม รุ่นนี้เนี่ยจะมีพิมพ์เล็กกลางใหญ่ก็คืออยู่ที่ขนาดเหรียญนะครับถ้าขนาดเล็กเนี่ยจะเป็นจิ๋วเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับผมเห็นไหมครับด้านหน้าก็จะเป็นพระปางเปิดโลกนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันต์แล้วก็อักขระต่างๆตามต้นตำรับของหลวงปู่หลิวนะครับผมนะครับเหรียญเต่าเปิดโลกนะครับผมปี 2539 นะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับผมนี่ครับลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงเต่าขนาดใหญ่นะครับเป็นทองแดงผิวไฟนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับ จดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมนะครับเหรียญเขาก็จะเป็นหลังเต่านะครับผมด้านหน้านะครับจะโค้งแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเรียบตึงไปนะครับผมจุดที่นูนขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเป็นพวกยันต์แล้วก็อักขระต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับผมส่องเข้าที่ใบหน้าของพระพุทธนะครับผม ใบหน้ามีความคมชัดนะครับผมหูยานนะครับเม็ดพระศกคมชัดเจนนะครับตัวประภามณฑลตั้งขึ้นเป็นสันนะครับประภามณฑลก็คือตรงที่เหมือนเปลวไฟนะครับ นี่ครับแล้วก็เหนือศีรษะตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกวิ่งไปชนกับประภามณฑลนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นแตกวิ่งไปชนกับประภามณฑลนะครับที่เป็นเหมือนเปลวไฟตรงนี้นะครับผม นี่ครับเหนือศีรษะของพระพุทธนะครับ จดจำใบหน้ารายละเอียดต่างๆนะครับผมเม็ดพระศกกลมนูนชัดเจนนะครับ หลิวจีวรคมชัด เนี่ยทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมแล้วก็ปลายนิ้วของท่านเนี่ยจะมีเป็นเส้นขนแมวหรือว่าเส้นแตกออกมานะครับผม นี่ครับ ยืนอยู่บนฐานบัวนะครับนี่ ตรงข้างๆนะครับจะมีเป็นเหมือน ตัวยันลางๆเห็นไหมครับใต้ๆตัวยันที่เป็นนูนของจริงนะครับเห็นไหมครับตรงข้างเนี่ย เห็นไหมครับที่ว่างๆตรงนี้ครับ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนรูปยันลางๆนะครับผมทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลย นะครับส่วนยันที่ลอยอยู่เหนือศีรษะข้างๆศีรษะเนี่ยก็จะต้องมีความคมชัดแบบนี้นะครับ เหรียญเต่าเนี่ยเราดูให้มีความคมชัดเป็นหลักนะครับ นี่ครับตัวอักขระที่ครอบอยู่เนี่ยก็จะต้องคมชัดเจนนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับดูให้เป็นธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ ตัวอักษรคมชัดเจนนะครับหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับลักษณะของเต่าก็ต้องมีความคมชัดเนี่ยเท้าเต่า หัวเต่าไหมครับ นี่ดวงตาต่างๆก็จะกลมนูนเปลือกตา ตัวยันที่อยู่บนหัว นี่ครับเท้าเต่าทั้งสี่ข้างเห็นไหมครับเขาจะแยกเป็นนิ้วชัดเจนแล้วก็มีอักขระบรรจุอยู่ด้านใน นี่ครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับผมนี่ตัวอักษรจะต้องคมชัดเจนแบบนี้นะครับตัวเส้นที่อยู่ ครอบเนี่ยก็จะต้องนูนขึ้นเป็นสันแบบนี้นะครับ ต่อโค้ด1ตัวนะครับบริเวณทางด้านซ้ายมือบนของเรานะครับผม เห็นไหมครับสังเกตว่าด้านในเนี่ยก็จะมีเส้นโค้ดเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดนะครับเห็นไหมครับ เป็นผิวขรุขระขรุขระนะครับผม เนี่ยเราตะแคงให้สะท้อนแสงเนี่ยเราก็จะเห็นพวกเส้นกระแสเหรียญต่างๆนะครับที่สาดกระจายเกิดจากการปั๊มเป็นเส้นขนแมวบางๆนะครับผม นะครับเนี่ยตัวเส้นขอบต่างๆจะต้องโนนเด่นคมชัดนะครับ นี่ ให้ดูรายละเอียดของพระพุทธอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนี่ครับจดจำใบหน้าของท่านนะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับก็จะปิ้นออกมาเป็นธรรมชาตินะครับผมแบบนี้นะครับ นี่มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านบน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม เห็นไหมครับเท้าเต่าเนี่ยเขาก็จะเป็นขยักชัดเจน เลข5ไทยที่บรรจุอยู่ในเท้าเต่าเนี่ยเป็นเลขไทยแบบเนี้ย5ไทยนะครับ ก็จะมีความคมชัดทั้ง4เท้าเลยเห็นไหมมีขีดปิ้น ที่เท้าเต่า นี่ครับ ทั้ง4เท้านะครับผมแล้วก็ตัวเส้นยันต่างๆรวมถึงอักขระเนี่ยเขาจะเป็นผิวมะระนะครับก็คือหยาบๆขรุขระแบบนี้ครับเห็นไหมครับ จะไม่ได้เรียบนะครับผม นี่จะต้องเป็นผิวขรุขระแบบนี้นะครับทั้งแผงเลยนะครับทั้งตัวเส้นยัน ตัวอักขระต่างๆนะครับต้องเป็นผิวขรุขระแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นผิวไฟก็จะแซมม่วงๆแดงๆมาแบบนี้นะครับผมขึ้นลุ้งนะครับ คลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดก็จะมีให้เห็นเป็นระยะนะครับผม เลข2ที่อยู่ตรงหางเต่านะครับ นี่ แล้วก็ขอบตัดนะครับผมก่อนที่จะไปดูขอบตัดก็จะมีทริคเล็กๆนิดหนึ่งครับสำหรับเหรียญรุ่นเปิดโลกนะครับเห็นไหมครับหูเหรียญด้านบนเนี่ยเขาจะโน้มไปข้างหน้าเห็นไหมครับอันนี้เราตั้งตรงอยู่นะครับหูเหรียญเขาจะโน้มไปข้างหน้าส่วนหางเนี่ยเขาจะโค้งไปข้างหลังเห็นไหมครับ นี่หางเขาจะโค้งไปข้างหลังหูเหรียญโน้มไปข้างหน้านะครับผม นี่แล้วก็ตัวฟันตัดนะครับตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ลักษณะ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดจะเป็นฟันร่องเป็นบั้งแบบนี้นะครับเป็นร่องเป็นบั้งสลับกันไป นี่คล้ายกับขอบสตางค์นะครับผม ตัวที่ฉีกขาดเนี่ยก็จะเห็นไหมครับฉีกมากฉีกน้อยเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับผม นี่ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นะครับ เป็นบั้งเป็นร่อง นะครับตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม จดจำฟันตัดนะครับเราดูให้เป็น2 layer นะครับแบบนี้นะครับตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับผมเต่าเปิดโลกนะครับ ปี 2539 นะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ